ไข่ไหมจ้าขายไข่จ้าไข่ถูกๆจ้า
เอาสวัสดีครับออมเล็ตเฌอเบ็ท วันนี้มาขายไข่กันเหรอครับผมขายไข่หาเงินไปทำอะไรครับ
ซื้อขนม
ซื้อขนมเหรองั้นเอา2 ฟองเท่าไหร่ครับ
2 ฟอง 20ค่ะ
20 บาทใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเอาเงินให้นะครับนี่พี่ออมเล็ตมีเงินกินขนมแล้ว
เย้ เอาเมื่อกี้เราเห็นอะไรก็ไม่รู้อะตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
ที่ไหนครับ
ตรงนั้นอะ
ข้างในเหรอ ยายเขาเลี้ยงไว้เหรอไปลองไปถามคุณยายสิไป
ใช่
Okay.
สวัสดีหรือยัง สวัสดีหรือยัง ไหนเมื่อกี้เอาเลยถามอยากถามยายว่าอะไรนะ
ตรงนั้นที่ยายขายไข่ มันคือตัวอะไร
กระรอกเห็นไหมกระรอก รู้จักไหม รู้จักไหมเอาเลยเคยเลี้ยงไหมกระรอกอ่ะ เคยเลี้ยงตัวหนึ่งชื่อว่าอะไร ลักกี้แล้วไปไหนแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยธรรมชาติแล้วเหรอ โอเคครับเมื่อกี้ออมเล็ต
ทำไมยายเลี้ยงสัตว์เยอะจัง
ยายรักสัตว์เหมือนพี่ออมเล็ตไง
ลักกี้ลักกี้
หากินได้ไหม
ลักกี้ลักกี้
ออมเล็ตแล้วขายไข่ได้20 บาทเนี่ยเอาเงินแบ่งกับน้องเท่าไหร่ให้น้อง5 บาทให้พี่ได้15 บาทเหรอ ฮะอุ้ยพี่เจออะไรอ่ะ ไม่เอาแล้วอันนี้เลอะอันนี้เลอะไม่ <laughs> เลอะบ้าน แบ่งคนเท่าไหร่วันนี้คนละ10 บาทเหรอ คนละ10 บาทใช่ไหมเอาให้เพิ่มอีกคนละอีก10 บาท เป็นเท่าไหร่20นะเลือกซื้อกันเลยครับ
ไม่มีสติ๊กเกอร์หัวใจอ่ะ
สติ๊กเกอร์ไม่ต้องซื้อแล้ววันนั้นเอาไปหมดแล้วเหรอยังไม่ถึงวันวาเลนไทน์เลยติดกันหมดแล้ว น้องชิเบตวันนั้น
ยังไม่หมดยังไม่หมดติด
น้องชิเบตหยิบไปเท่าไหร่นะ6 อันน่ะ
7 อันนะโอ
ร้องไห้เลยนะตอนนั้นน่ะ ไปครับ นี่นะแล้ววันนี้อาโอกับพี่อมเล็ตกับน้องเฌอเบ็ทนะครับ
เอง
สัญญากันว่าถ้าใครดื้อนะอาโอจะไม่ซื้อของให้นะทุกคนก็ตกลงนะครับ
Okay.
เพื่อนๆ FC มาช่วยกันดูครับว่าวันนี้จะดื้อหรือเปล่าหุ้ยอันนี้มัน bubble นี่ถูกมาก น้องเฌอเบ็ทชอบเอาไปคนละสีไหม
อ๋อ
แย่งกันสิถ้าแย่งกันอดนะใครดื้อคนเดียวก็คืออดทั้งหมดเลยนะครับ นี่พี่อมเล็ตเขากำลังเลือกอยู่นะครับทุกคน น้องเฌอเบ็ทเอาตามได้ไหมให้เอาตามได้ไหม ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะหนูไม่อยากเอาเหมือนพี่เหรอเอาเหมือนพี่ไหมเอาอนุญาต ไม่เอาเหรอ นี่น้องเฌอเบ็ทเอาสีนี้นะครับ
โอ้มันที่
ไปเลือกเลย ที่มือเหรอ เอาออกเร็วเอาออกระวังเป็นบาดทะยักนะ ระวังหน่อยนะครับ
ไม่เห็นใช่ไหม
นี่เอาไหมมาเอาดูให้นี่ครับมันจะมีแม็ก
จับติดตรงนี้
โอ้นี่ไงพี่จะจับตรงนี้สิมันมีหลายอันเลย เนี่ยให้คุณยายเอาออกให้เลยค่ะขอบคุณคุณยายด้วยนะ นี่พี่เด็ดวายสวยมาก นี่น้องเฌอเบ็ทฉลาดมาก น้องแต่เก่งกว่าพี่อ่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะอันนี้ ได้ไหมฝากคุณยายทิ้งเร็วขอบคุณค่ะคุณยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ทำได้
นี่น้องทำได้อยู่ยิ้มมีความสุขตัวเองมีความสามารถ ชอบใจชอบใจเอ้ยโพสท่า นี่ครับพี่ออมเล็ตดึง 10 บาทแล้วพี่ออมเล็ต10 บาทแล้ว
แย่
เฌอเบ็ทระวังแตงโมแตกนะ
จะตามไปหมดไม่ได้เลย
มะม่วงช้ำต้องจ่ายนะ นี่นะครับผมเอาเหมือนพี่ทุกอย่างเลยครับไปดูขนมไหมเหลือคนละ10 บาท ตามมา ตามมา
เอาเล่นดีกว่า
เอาของเล่นดีกว่าอีกแล้วของเล่นทุกวันเลย นี่นะครับ นี่ขนมโบราณนะนี่ไอเยลลี่นี่ลูกกระตุนนี่
เขาเคยบอกว่าอันนี้มันอร่อย
อร่อยใช่ไหมเอาน้องเฌอเบ็ทซื้อเลยหยิบเลย
เขาบอกว่าอันนี้ให้10 เต็ม 10
ให้10 เต็ม 10เลยใช่ไหมตอนแรกไม่มีใครกินนะสงสัยไปเห็นรีวิวใน TikTok แน่เลยโอ้ว่านะใช่ไหมก็เลยมาซื้อกันไม่เอาหนูไม่ชอบ พอเห็น TikTok นี่ก็อยากกินตามนะครับ
โอ้เสียบไม่ได้แทน
ทุกคน อะไรนะ
เสียบไม่ได้ดูดิ เนี่ยรูมันอันนี้
ทำไมอ่ะ อ๋อรูมันตันใช่ไหมเอ้ยมันเอาออกได้แต่ว่าทุกคน อย่าเพิ่งเล่นนะเข้าใจไหมต้องไปกลับไปถึงบ้านก่อนนะครับเก็บไป ไปขอถุงเร็วไปขอถุงวันนี้เราซื้อเยอะขอถุงมาไว้ คนละใบเลยคนละใบเลย ได้เลยยังตอนนี้ได้คนละ10 บาทแล้วใช่ไหมครับ นี่นะออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะครับให้คุณยายเขาใส่ถุงให้นะครับ นี่ขอบคุณด้วยนะคะโอ้ยไหว้สวยไหว้สวย โอเคเอาแค่นี้ไหม
แต่วันนี้มีตัว
เอาแค่นี้พอไหม เดี๋ยวโอไปเจาะให้โอเคไหมคะ
ดูวันจันทร์
รูมันตันอุ้ยรู้จักคำนี้ด้วยเหรอ
ดูวันจันทร์
รูมันตันหล่นแล้วเชือก เชือกหล่นแล้ว ได้อะไรพี่เล็ด
ได้แล้วแต่ไม่สามารถให้
ได้กุหลาบใช่ไหมเอาเห็นแล้ว
กุหลาบ
ใช่น้องเฌอเบ็ทเอาไหม ไปเอาก็ไปหยิบ
เอาลูกโป่ง
เอาเร็วน้องเฌอเบ็ทหยิบเลยอีก10 บาทเอาเหมือนพี่ไหมอ่ะ เฮ้ยลูกโป่งไงเมื่อวานหนูอยากได้ลูกโป่งไม่ใช่เหรอแล้วหนูไม่ได้อ่ะเพราะว่าหนูดื้ออ่ะวันนี้หนูเอาไหม นี่เมื่อวานน้องเฌอเบ็ทอยากได้ลูกโป่งนะครับ10 บาทนะนี่
เอาเลย เอาไหม
วันนี้เสียงรถค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่า เอาโอไปรับออมเล็ตเฌอเบ็ทไวนะครับ นี่คือ เด็กที่ลีลาที่สุดใน10โลก40 บาทนะครับ
จะไปโยนแล้ว
โอเคทุกคนออกมาเร็วเดี๋ยวโอต้องสแกนจ่ายนะโอไม่มีเงินสดนะครับ น้องเฌอเบ็ทเต้นให้โอดูแบบเมื่อกี้หน่อยเร็ว เฌอเบ็ทเต้นยั่วแล้วโอ้ยน่ารักจังเลยครับพี่ออมเล็ต พี่ออมเล็ตครับ วันนี้ถูกใจไหมได้เงินตั้ง20 บาทเนี่ย
ยาย
ถูกใจเลยใช่ไหมแล้วก็ขายไข่อีกนะทุกคนโอ้โหน่ารักมากขยันขันแข็งนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้
ไม่ได้ขายจริงนะคะ
พี่ออมเล็ต อ้าวไม่ได้ขายติงไปบอก FC เขาหมดเลยเขารู้หมด พี่ออมเล็ตอยากบอกอะไร FC ไหม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง
เพราะว่าหนูรู้ค่ะไม่รู้ตัวเลยค่ะ
KAIJIAW FILM นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วน้องเฌอเบ็ท
ไม่รู้อะไรเลยค่ะ
สัญญากับ FC หน่อยว่าจะไม่ดื้อเลยหนูสัญญา นี่ร้องไห้สัญญากล้าสัญญาไหมถ้าสัญญาโอจะซื้อ
สัญญา
ขนมให้นะครับนี่อุ้ยมีขนมใหม่ด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
โอ้เนี่ย